วันนี้เราก็จะมาเก็บเครื่องนะครับผมช่วยเพื่อนเก็บเครื่องนิดนึง เครื่องสูบน้ำครับ นี่ครับผมเครื่องสูบน้ำใส่ข้าวโพดแล้ง นี่ เพื่อนผมบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องมาช่วยก็ได้แบกขึ้นคนเดียวก็ได้ แต่ผมพอดีเพื่อนผมไม่ได้ครับผมปล่อยเพื่อนหนักคนเดียวไม่ได้ <laughs> ใช่เพื่อนถูกไหม <laughs> พูดอย่างนั้นหรือเปล่า ได้พูดไหม <laughs> เพื่อนบอกกูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยมึงพูดอยู่คนเดียว <laughs> นี่แหละครับผมหน้าแล้งมาคลองน้ำตรงนี้ครับ มันก็จะไม่มีน้ำครับมันจะแห้งแล้งนะครับแค่ว่าน้ำมันลอดพื้นครับ น้ำมันลอดพื้นไป แต่เวลาเราขุดปุ๊บมันจะมีน้ำอยู่ข้างล่างนะฮะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นสมัยผมเป็นเด็กๆนะครับคลองน้ำตรงนี้ครับมันจะไม่แห้ง มันจะไม่แห้งครับผม มันจะมีน้ำไหลทั้งทั้งอ่าทั้งคลองเลยฮะมีน้ำไหลทั้งคลองเลย แต่ว่าด้วยด้วยว่าแบบ อ่าภูมิลำเนามันเปลี่ยนแปลงไปครับผม มันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนไป สมัยก่อนเป็นเด็กๆนี่ถ้าเป็นคลองน้ำนะครับแถวนี้ผมจะเดินครับเดินมาหาปลา หาปลาเล่นน้ำมันจะมีต้นมุมต้นไม้มีวังมีแกะ
นี่ก็กำลังช่วยๆเพื่อนครับผมยกเครื่องมาจากข้างล่างนะครับผมเครื่องก็หนักพอสมควรนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอ่าเป็นเครื่องบิ๊กนะครับเครื่องบิ๊กแล้วก็จะมีอ่าหอยปั๊มหอยโข่งด้วยครับปั๊มหอยโข่งเพื่อที่เราจะดูดน้ำอ่ามาเลี้ยงอ่าข้าวเราเลี้ยงข้าวโพดนะครับตอนนี้เราจะเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะครับผมต้องเก็บเครื่องครับผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหนักหนักพอสมควรครับผมนี่ครับผมเราจะมาดูกันครับว่าการที่เพื่อนผม ทำอะไรติดตั้งเครื่องใช้อะไร ดี ไอ วาย ในการติดตั้งเครื่องถือว่า
เอาขึ้นรถเลยไหมเพื่อน
โอเคเลยนะครับผม
ฮอนไม่มีครับผม ไม่มีฮอน มีแต่อะไรก็ไม่รู้ มีแต่แฮก <laughs> เออเนี่ยผมมาขอรีวิวนะครับเพื่อนๆบ้านไหนจะเอาไปใช้ก่อนก็ได้นะครับผมนี่เป็นอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยเออว่าหรือว่าเป็นเทคนิคของเพื่อนผมเองนะครับผม นี่ครับผม ยางรถนะครับที่ไม่ใช้แล้วครับผม เอาเป็นยางรองเครื่องที่ดีครับผมเครื่องไม่สั่นหนีไปไหนเลย นี่ถือว่าเป็นเทคนิคดีๆสำหรับอ่าที่เพื่อนผมเขาทำนะครับผม ผมก็ไม่เห็นที่ไหนนะครับผมไม่เห็นที่นี่เลยครับเพื่อนผมทำนี่นะครับโอ้โหโคตรเจ๋งเลย นายเจ๋งมากว่ะ <laughs> เขาบอกเขาเรียกว่าเป็นลูกยางกันกระแทกอย่างดีเลยครับผมเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยมันยอดเยี่ยมมากเลยซาร่าเพื่อน คิดอยู่นานไหม <laughs> คิดอยู่นานไหม <laughs> ที่เอายางที่เอายางมาตรงเนี้ยมาทำเนี่ยครับผม ไม่ใช่ว่ายางเส้นหนึ่งราคาไม่ถูกๆนะครับผม <laughs> เจ็ดแปดร้อยบาทนะครับเส้นหนึ่ง <laughs> แต่ก็โอเคครับถือว่าดีครับผมเยี่ยมเลย เป็นความคิดที่สร้างสรรค์ครับผมนำที่สิ่งที่เราที่เราแบบว่าเราไม่ได้ใช้แล้วครับ เอากลับมาประยุกต์ให้มันเกิดประโยชน์ในการใช้งานกับการเกษตรของเรา นี่ครับผม วันนี้ผมก็จะมาเกี่ยวข้าวโพดกับเพื่อนผมนะครับผม เป็นข้าวโพดของเพื่อนผมเองนะครับ นี่ นี่ครับ เป็นข้าวโพดป่าข้าวโพดนะครับผม วันนี้จะเกี่ยวนะครับ จะเกี่ยวแล้วนะครับ ผม เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับผม สัตว์ที่เลี้ยงทั้งหลายแหล่นะครับ นี่แหละครับข้าวโพดจากชาวไร่นี่ครับ ชาวไร่อ่า ส่วนมากจะเป็นโซนขึ้นภาคเหนือขึ้นไปครับ ผมจะทำเพชรบูรณ์นี่ก็จะเป็นภาคเหนือครับผมภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน ที่เราเข้าใจกันนะครับ ผม แต่ว่าจริง ๆแล้ว เพชรบูรณ์ทำได้ทุกอย่าง เพราะว่าคำว่าเพชรบูรณ์ บ้านผมอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรนะครับ ผมมะขามหวานก็มีไม่ว่าจะเป็นอ่าผลไม้ผลไม้ ต่างๆนานามีหมดครับผม อ่าหรือว่าจะเป็นลิ้นจี่ก็มี จะเป็นลำไยก็มี อ่า ตอนนี้ ทุเรียนบ้านผมกำลังมีอ่าทุเรียนครับทุเรียนกำลังปลูกเยอะอยู่ครับ เงาะก็มี ครับปลูกได้ทุกอย่างครับเพชรบูรณ์ ปลูกไม่ได้อยู่อย่างเดียวครับผม ปลูกแล้วไม่ได้ดูแลนั่นนะครับ ปลูกไม่ได้ ถ้าปลูกแล้วดูแลปลูกได้ทุกอย่างครับผม นี่ครับผม กับภาพบรรยากาศที่สวยครับผม กับภูเขาล้อมรอบ ด้วยอ่าโอบโอบอ้อมไปด้วยภูเขา อ่า พวกผมนี่เขาเรียกว่าเป็นเด็กหลังเขานะครับ ถ้าใครบอกว่าผมเป็นเด็กหลังเขาผมโกรธมากครับผม เพราะว่าผมเกิดในหุบเขา ต้องเข้าใจความหมายใหม่นะครับ หุบเขากับหลังเขาคนละอย่างกันนะครับ หุบเขาหมายความว่าภูเขาได้ล้อมรอบหมู่บ้านผมโอบอ้อมอารี มีความร่มเย็นอบอุ่น มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร นี่ครับผมเขาถึงเรียกว่าซับเปิบที่มาคำว่าซับเปิบ อยู่ตรงไหนก็มีแต่น้ำน้ำซับออกนี่เป็นคำของชาวบ้านน้ำซับซับเปิบ โอเค <laughs>
ครับผมนี่ก็เป็นการเก็บเกี่ยวอีกแปลงหนึ่งนะครับผมแต่ยังไม่ใช่ข้าวโพดของเพื่อนผมนะครับรอรถเกี่ยวคันนี้แหละครับไปเกี่ยวนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชมคลิปนะครับผมคลิปต่อไปเจอกันใหม่ครับผมในการเก็บเกี่ยวที่สวนเพื่อนผมนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่รับชมนะครับ